สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับท่านรู้ไหมว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สีทองเหลืองที่อยู่ในมือของท่านนั้นบางเหรียญนั้นก็มีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับวันนี้ Siam Channel จะพาไปชมกันเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้ Siam Channel จะมาแนะนำให้เพื่อนๆสังเกตดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ทำให้เรานั้นอึ้งไปเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามีราคาซื้อขายแล้วนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นนะฮะพศที่ดังๆนั่นเองนะครับแน่นอนครับในส่วนของพศยี่สิบห้าสตางค์นั้นนะฮะเหรียญที่มีราคาแล้วนั้นคือเหรียญปี สองพันห้าร้อย นะฮะสามสิบ นั่นเองนะครับที่มีการเล่นหากันแล้วในกลุ่มนักสะสมนะครับกับยี่สิบห้าสตางค์ครับส่วนเหรียญที่มีราคาสูงนั้นคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสีทองเหลืองครับวันนี้ Siam Channel ครับจะพาทุกท่านมาส่องดูนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะโปรดชมคลิปไปช้าๆเอาความรู้พร้อมกับดูเหรียญที่มีราคาซื้อขายโดยไม่ต้องเป็นพศที่โด่งดังครับเรามาชมกันครับ ทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านนะฮะมาดูเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานั้นดูคลิปให้ช้าๆนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาเล่นหากันแล้วก็ซื้อขายกันนะครับก่อนอื่นมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามาจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าความสวยงามและก็ความแตกต่างนั้นมีให้เห็นกันบ่อยครั้งในส่วนของเหรียญแบบนี้หลายคนถามเข้ามาว่าเกิดจากบล็อกหรือเปล่านะครับวันนี้ Siam Channel จะมาตอบคำถามเพื่อนๆเลยนะครับนี่คือเหรียญที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับคือเหรียญที่มีสองขอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆในยี่สิบห้าสตางค์นะครับสังเกตดูให้ดี เพื่อนๆส่งเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับเหรียญแบบนี้นะครับมีอยู่จำนวนมากนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะฮะที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับเป็นสองขอบนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะต้องขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมนะครับเนื่องจากว่าเหรียญมีขนาดเล็กนั่นเองนะครับนี่ฮะ เพื่อนๆส่งมาแบบนี้นะครับแล้วบอกว่าเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์หรือเปล่าหรือนะฮะเกิดขึ้นใหม่ใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะตอบให้นะครับมีสองเหรียญครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ ก็ดูสวยงามนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นสองขอบแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับที่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บก่อนนะครับอนาคตดีแน่นอนนะครับถ้าเกิดกับพศที่ลึกๆหน่อยนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับ นี่ฮะที่เป็นแบบนี้ที่เพื่อนๆส่งมาเยอะอยู่นะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับส่วนที่พบเจอกันบ่อยมากคือปีสามหนึ่งกับกับปีสี่หนึ่งนี่แหละครับที่พบเจอในส่วนของเหรียญที่เป็นสองขอบนะฮะด้านหลังนี้เป็นวัดนะครับอ่าเรียกว่าวัด บรมธาตุเจดีย์นะครับวัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่นะครับนี่ครับดูสวยงามนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้นะครับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับจากแม่พิมพ์เลยนะครับเนื่องจากว่าเราพบเจอจำนวนมากอยู่นะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นสองขอบดูสวยงามแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าดูสวยงามนะครับขอบเฟืองดูดีนะครับส่วนเหรียญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆดังต่อไปนี้นะครับแน่นอนครับเพื่อนๆครับเหรียญที่มีราคาเล่นหากันแล้วในกลุ่มนักสะสมลองมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในส่วนของ ยี่สิบห้า สตางค์นะฮะนี่ฮะ เหรียญนี้ก็มีการเล่นหากันแล้วนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับนี่ฮะแบบนี้นะครับถ้ามีจำนวนมากนะครับสิบเหรียญยี่สิบเหรียญขึ้นไปก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนขั้นต่ำยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับนี่ฮะคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะครับส่วนที่ผมประกาศตามหาอยู่นะครับที่เป็นยี่สิบห้า สตางค์ผมยังซื้ออยู่นะครับคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับผมยังซื้ออยู่นะครับเพื่อนๆถ้าใครพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กนะฮะพระเศียรใหญ่ไม่เอาสีทองแดงก็ไม่เอานะครับเอาสีทองเหลืองแบบนี้ก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ในส่วนของท้ายคลิปของคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชมให้จบนะครับว่าเหรียญและก็ช่องทางติดต่อขายเหรียญนั้นนะฮะอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับเราบอกทุกคลิปอยู่แล้วขอแนะนำเพื่อนๆแค่ดูให้จบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับคือด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับที่อยู่ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นสีทองเหลืองครับปีที่ผมพบเจอคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผมต้องบอกเพื่อนๆว่ามีจำนวนมากผลิตออกมามากจริงๆนะฮะหลายคนหากันปั๊บเดียวก็เจอแล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ามีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับที่มีราคาซื้อขายกันจริงในกลุ่มนักสะสมนะครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับคือด้านหลังนั้นเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ของวัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันมีคำว่าประเทศไทยมีพศคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับด้านล่างบอกราคาคือยี่สิบห้าสตางค์นะครับมีทั้งตัวเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆครับเหรียญรุ่นนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าพบเจอง่ายมากเลยคือเหรียญที่เป็นลักษณะที่เอียงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เจอง่ายมากฮะเอียงแบบนี้นะครับเป็นเอียงนี้เจอเยอะนะครับเพื่อนๆนะฮะในส่วนของเหรียญปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น แต่วันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆว่านะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับก็จะมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับถ้าท่านไม่อยากเก็บก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะเราก็ยินดีนะฮะที่จะรับซื้อและก็ประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนึงนะครับในส่วนของตลาดซื้อขายกลุ่มนักสะสมนั้นบางคลิปนั้นที่ปล่อยซื้อขายไปนานๆหลายเดือนแล้วนั้นอาจราคาต่ำลงนะครับเราจำเป็นต้องปิดรับซื้อได้นะครับหรือให้ราคาของเพื่อนๆต่ำลงนั่นเองนะครับแต่บางคลิปนั้นนะครับเมื่อก่อนประกาศรับซื้อต่ำๆนะฮะแต่ว่านะครับพอราคาตลาดมากขึ้นนะฮะเราก็ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็โปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดในคลิปใหม่ๆและก็ข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนั่นเองท่านจะได้อัปเดตกันใหม่ๆนะครับตามตลาดนักสะสมนั่นเองนะครับ Siam Channel ครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับมาดูกันครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับสังเกตให้ดีนะครับหากท่านมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะแบบนี้นะครับนี่แหละครับมีแบบนี้นะฮะเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับสังเกตดูให้ดีนะฮะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ต้องบอกว่าขอเอาแค่ทองเหลืองเท่านั้นนะครับหากเพื่อนๆจะขายนะนะครับก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับสังเกตดูให้ดีครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ผมหมุนแบบนี้ให้ดูถูกไหมฮะ หมุนแบบนี้ให้ดูถูกไหมครับจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ธรรมดาถูกไหมครับแต่เหรียญนี้ครับเพื่อนๆที่เราพบเจอแล้วก็มีราคาซื้อขายจริงเพื่อนๆดูนะครับหมุนช้าๆนะครับ นี่ฮะเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ให้มีขอบเฟืองที่สวยหน่อยนะฮะ นี่ครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับคือนะฮะเหรียญนั้นก็เกือบตรงไปเลยล่ะนะครับเลยครึ่งไปแบบนี้มีราคาซื้อขายกันจริงนะครับหมุนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆขวางขนาดนี้ก็เริ่มมีราคาเล่นหากันแล้วนะครับส่วนจะแรงไม่แรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่องของเราได้นะครับว่ามีราคาซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเอียงธรรมดานะครับไม่ต้องส่งมานะครับเนื่องจากพบเจอกันจำนวนมากในส่วนของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ซึ่งเป็นสีทองเหลืองนั่นเองนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆติดต่อเราครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับยิงเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อทำการติดต่อนะครับใครแอดไม่ได้เดี๋ยวฝาก ไอ ดี ไว้ใต้โพสต์นะครับแล้วก็นะครับบอก ไอ ดี ของ Siam Channel ด้วยครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ ซี ครับเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะพิมพ์ยาวเลยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับสามารถติดต่อเราได้นะครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ขอกราบงามๆนะฮะสำหรับท่านที่กดแชร์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ